สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ อืมมื้อนี้วันจันทร์ที่สิบเก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อใหญ่กับแอดมินอีกคือเก่า อ่ามื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหยังให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน อ่าพ่อใหญ่ก็เปิดเข้าไปพ้ออ่าข่าวหลายๆช่องหลายๆสำนัก อ่าก็ตั้งพาดหัวข้อข่าวกัน ว่าเป็นที่คือโคบ หัวข้อข่าวหยังพี่น้องเกี่ยวกับไผเกี่ยวกับแอนอรดีหรือว่าลูกแอน ของพ่อใหญ่นี่แหละกับลูกบอยศิริชัยเฮานี่แหละ เพิ่นเว้าไปในทิศทางใดพี่น้อง หลายๆช่องก็พาดว่าเออหลังกลับมาจากเชียงใหม่เออ ดูแอนมีความสุขมากขึ้น อ้วนหรือว่าท้องอืม ประเด็นหลักๆที่เฮาเห็นที่เฮาเปิดไปก็สิเห็นในหลายๆช่อง อ่าแล้วก็มาเอ่อ ซื้อนาฬิกาโรเล็กมีความหมายอะไรหรือเปล่าหรือว่าน้องโรเล็กมาแล้วเนาะพี่น้อง อ่าหลายๆอย่าง หลายๆเหตุการณ์ บรรดา สื่อโซเชียลหรือว่าเพจหรือว่า YouTube ตั้งเขาเอามาโยงกัน โยงหยังพี่น้อง อ่าบ่ว่าสิเป็น แอนอรดีวูบ อ่า ที่ว่าลุกขึ้นแล้วก็เซ่เนาะพี่น้อง อ่า หรือว่าน้องโรเล็กจะมาแล้วแอน ท้องหรือเปล่า บางช่องก็ว่าดูแอนบวมๆอวบๆไปนะเอ่อหรือว่า อวบหรือว่าท้องจังสี่เนาะพี่น้อง หลายๆช่องก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไป แต่ว่าสำหรับความคิดเห็นของพ่อใหญ่ ของแอดมิน พ่อใหญ่ก็ว่าเออก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้าอยู่ก็ซ่อมๆเบิ่ง เออ มันจังใด เออมันเป็นคือเขาว่าบ่ เออพ่อใหญ่ก็ซ่อมอยู่คือกัน แต่ว่าสิมาขอเคลียร์ประเด็น อ่าท้องบ่ห้องพ่อใหญ่ก็บ่ฮู้คือกัน ก็บ่ฮู้ดอกว่าลูกเต้าท้องบ่ก็บ่ฮู้ว่าลูกแอนน่ะท้องบ่ แต่ว่า เอ่อถ้าเอาแต่ละเหตุการณ์มามาวิเคราะห์เนาะพี่น้อง เนาะก็สิได้พ่อใหญ่สิวิเคราะห์สู่ฟัง กรณีลูกแอนอ่านั่งรับรางวัลน้ำใจที่หน้าเวที อ่าของบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับเรามีการถ่ายรูปอ่าพ่อใหญ่ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ช่วงลูกแอนสีกำลังสิลุกเนาะพี่น้องเออกระเซ่นิดๆแล้วลูกแอนก็ออกลูกแอนก็เว้าอยู่ไอ้ไม่เลยว่าเออลุกขึ้นแล้วเวียนหัว เนาะพี่น้อง แต่ว่าตามที่ความคิดเห็นของพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าน่าสิแม่น ลูกแอนอืมลูกเต้าเขาเฮ็ดงานหลาย พักผ่อนหน่อย มันมันก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดให้สมองมันหวงหวงแหมพี่น้องคือข้างเฮานอนหน่อยต่อกันหลายๆมื้อแหม อืมจังไดที่สมมุติว่าพี่น้องบ่ต้องเอาไปลองไปลำดอกแค่ไปเบิ่งหมอลำนี่กลับขึ้นมาสอดแจ้ง จักสามมื้อนี่พี่น้องผมเชื่อเลย ไปเพราะเป็น เอ้ยหลีพ่อใหญ่เคยเป็นเนาะผมไปนอนหมอลำสอดแจ้งมาสามโมงสี่โมงเช้าก็บ่อยากลุกเด้เออ แต่ที่นี่เพิ่นต้องโอ้ยนอนก็จะไปนอนน้ำหยังนอนน้ำรถตรงรถตู้เพราะว่าถ้าเอาเหตุการณ์นี้มาโยงว่าลูกแอนท้องบ่ท้องก็แสดงว่าลูกบอยก็ท้องคือกัน ท้องจังไดพ่อใหญ่ก็บอกไปตัวเอ้าคันสิว่าลูกแอนลูกขึ้นแล้ววินล่ะลูกแอนท้องเนาะแสดงว่าลูกบอยสิได้แค่ข่อยก็ท้องคือกัน อืมเพราะว่าวันนั้นเราวูบอยู่ทั้งเวทีเลย เอออันนี้เลยตกไปอย่างหนึ่ง เหตุการณ์นี้ก็เลยตกไปเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิบ่แม่นย้อนท้อง แต่ว่าเพิ่นพักผ่อนหน่อยลูกเต้าเขาพักผ่อนหน่อยอันนี้แก้ตกไป เออ แต่บัดที่นี่เออ ที่ซื้อนาฬิกาให้เอ่อสังหลายคนก็สังเกตนาฬิกาอยู่ข้างซ้ายลูกเลย แม่นอยู่พี่น้องโลเล็กล่ะคือข่อยก็เบิ่งอยู่ เออ สิมีความหมายหยังบ่ กะ กะคือสำหรับลูกบอยกับลูกแอนเพิ่นว่าถ้าได้ลูกเนาะเพิ่นก็สิตั้งว่าน้องโลเล็ก เออก็อาจสิ ก็อาจสิมี เออก็อยากสิในใจก็อาจสิอยากได้อยู่แต่ว่า อืมแต่ว่าการที่ซื้อให้แล้วมันไปตรงน่ะก็คือไอ้มันมันเป็นแรงขับจากใจเพิ่นซื่อๆดอกพ่อใหญ่ว่าคือว่าอยากไอ้นี่แหม่มักมักคำว่าโลเล็กนี่แหม่ จนเสียมาตั้งเป็นซื้อลูกเพราะถ้าสิซื้อนาฬิกาก็เลยสิเอออาจสิซื้อโลเล็กให้ แฟนเจ้าของ ก็อาจสิบ่ได้พาดพิงโยงไปถึงกับว่าเอ่อ ไอ้ท้องบ่ท้องเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ตัดไว้ซะก่อน แล้วบัดที่นี้ มาถึงกรณีที่ว่า แอนอรดีดูช่วงนี้ดูอวบๆดูอวบไป เนาะพี่น้อง แต่ว่าตามที่พ่อใหญ่เบิ่งเอ้ พ่อใหญ่ก็สังเกตลูกสังเกตเต้าอยู่เลย ก็ ก็บ่ได้ก็บ่ได้อันนี้อวบจนน่าเกลียดเด้พ่อใหญ่ว่าก็บ่ถึงกับว่าเออเป็นที่ผิดสังเกต ก็ปกติแล้วนั่นล่ะลูกแอนก็ได้ แล้วก็ สิว่าหน้าท้องหน้าหยังก็ธรรมดาอยู่นะ เออสิว่าหน้าท้องหน้าหยังก็ก็บ่ได้ บ่ได้จนถึงกับอันนี้เนาะพี่น้อง บ่ได้ถึงกับว่าเออต้องฟันธงว่าเออ ท้องแล้วจังซี่ก็บ่แม่นต่างเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ กันซื่อๆอืม เพื่อหยัง <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ต้องยอมรับว่าลูกแอนกับลูกบอยกระแสกระแสลูกกระแสเต้าเขามาแห้งอีหลีพี่น้องเขามาแห้งคือว่ายูทูบเบอร์หรือว่าเพจ ถ้าได้จับ ประเด็นใดก็สร้างไปเฮ็ดข่าวต่างสิมีแฟนคลับ เอฟ ซี อืมเข้ามาเข้ามาเบิ่งคลิปอืมชมคลิปชมวิดีโอเป็นจำนวนมาก ตรงนี้หรือเปล่าที่ ที่เพิ่นก็พากันพาดหัวข่าวหรือว่าตั้งประเด็นให้มัน ให้มันน่าสนใจสำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮาแหม่บรรดา เอ บี Story แหม่แล้วเฮาก็เข้าไปเบิ่งมันบ่ล่ะเออเฮาก็เลย อืมแต่ว่าพ่อใหญ่ว่าถ้าถ้ามีข่าวดีก็บ่แปลกถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าท้องอีหลีก็บ่แปลกดอกเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นก็ตกลงกันเอ่อเป็นแฟนกันแล้วพ่อแม่บ่ว่าสิเป็นแม่แตนหรือว่าแม่ทางไอ้ลูกแอนก็เพิ่นก็ฮู้ๆกันอยู่ว่าเด็กน้อยเขาคบกัน เนาะแล้วก็บอยศิริชัยเนี่ยก็สามสิบห้าแล้ว ลูกแอนอรดีก็สิสามสิบแล้วบ่แม่นเด็กน้อยแล้ว อ่าแล้วก็คนก็ฮู้ทั่วประเทศว่าเพิ่นเป็นแฟนกัน แล้วก็คู่มื้อนี่ เออ มันก็บ่มันก็บ่แม่นพ่อใหญ่ถือว่ามันก็บ่แม่นเรื่องแปลกแล้วที่ที่คนได้ มีเด็กน้อยมีลูกมีเต้าก่อน ไอ้ก่อน ไอ้ก่อนแต่ง เฮาก็สิเห็นบ่ว่าสิเป็นดาลงดารา เอ่อหรือว่าชาวบ้านธรรมดานี่แหละ มันก็เป็นเรื่องบ่แปลกล่ะล่ะคุณมึงถ้าแม่นตั้งอาจีแม่นอีหลีอยู่โอ้ยลูกผู้นั้นเออบ่ทันได้แต่งอยู่ท้องแล้วจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องแต่ว่าคุมื้อ เอ่อพ่อใหญ่ว่ามันก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าลูกแอนท้องอีหลีพ่อใหญ่เชื่อเลยว่า อืมลูกบอยศิริชัย อ่าลูกแอนอรดีเพิ่นสิออกมาเปิดเผยเอง เออว่ามีข่าวดีล่ะเพิ่นก็สิสู่ขอกัน อย่างแน่นอนเพื่อบ่ให้มันผิดประเพณีธรรมเนียมไทยปานใดดอก เนาะพี่น้องเฮาก็ เอ่อฟังไปนำก็เชียร์ไปนำไปซั่นล่ะเออท้องก็ดีอืม ท้องแฮงดีแฮงสิได้มีหลานไวๆพ่อใหญ่สิไปผูกแขนหลาน แม่นบ่เอิ้นก็ไปสำหรับ ลูกแอนกับลูกบอยแม่นบ่เอิ้นพ่อใหญ่ก็สิไปว่าถ้าได้ยินข่าวนี่สิไปผูกแขนหลานพี่น้องถ้าไปเบิ่งโลด ผมสิขี่รถไปโลดแหละมันบ่ไกลดอกสารคาม แม่นเนาะพี่น้องไผสิไปนำเดี๋ยวสิโทรบอกพุ่นล่ะคันเป็นท้องอีหลีเนาะพี่น้องเขาก็เชียร์ซอยกัน เออ ถ้าเห็นเพิ่นฮักกันซ้ำนี่เขาก็ดีใจซ้ำนี่เสียว่าโอ้ได้หลาน โอ้หัวใจข่อยสิบ่ย่อยซ้ำปีบ่พี่น้อง เอาบ่เป็นหัวใจโตเด้หัวใจมันพองโต เอาจังซั่นเนาะพี่น้องก็มาเคลียร์ดามงดราม่าให้พี่น้อง อันได้ฟัง ก็บ่แม่นดราม่าดอกก็เป็นเรื่องราวดีๆนี่แหละแต่ว่าอันพี่น้องหลายคนก็เออเฝ้าติดตามอยู่ว่าเออ จังซั่นจังซี่จังใดนอเนาะพี่น้องถ้ามีความคืบหน้าจังใดเดี๋ยวพ่อใหญ่สิเอามานำเสนอมาเว้าสู่ฟัง เอออันนี้บ่แม่นการบ่แม่นการเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้พี่น้องเฮาก็เชียร์ของเฮาเนาะเฮาก็เชียร์ของเฮา เออเฮาก็อยากเห็นลูกเห็นเต้าอืมเพิ่นมีความสุข มีสายทองคล้องโซ่ทองคล้องใจ สำหรับผู้อื่นก็สิว่าโอ้ยเพิ่นบ่ทันแต่งงานกันเจ้าสิไปเชียร์เพิ่นเอาลูกจังไดมันก็ มันก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องหลายคนหลายความคิดนานาจิตตังอืม หลายความคิดหลายจิตหลายใจหลายคนก็เชียร์พ่อใหญ่ก็ไปเปิดเบิ่งช่องอันใดก็เชียร์โอ้ยอยากให้เพิ่นขอกันอยากให้เพิ่นแต่งกันอยากให้เพิ่นมีลูกกันอืม พ่อใหญ่กับผู้หนึ่งที่หวังไว้แบบนั้นเนาะพี่น้องสุขสำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนขอให้พี่น้องสุขหมาน สมหวังเงินทองร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงเพิ่นว่าบ่มีโรคคือลาภอันประเสริฐแม่นความเพิ่นอีหลีพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ก่อนสิจากลาพี่น้องไป ขอให้พี่น้องร่ำรวย เงินทอง สู้ๆกับชีวิตผู้ใด ยังว่าเจ้าของจนอยู่อย่าไปโทษวาสนาพี่น้องมันต้องเพิ่งผ้าด้วยลำแข้ง กับแห้งของเฮานี่ล่ะสองแขนสองขาเบือนเอาพี่น้อง บ่มีผู้ใดรวยมาตั้งแต่อัน ในท้องออกมาแล้วรวยปังรวยปังถ้าเพิ่นจังซั่นเพิ่นก็ถือว่าโชควาสนาเพิ่นดีเนาะพี่น้องพ่อแม่เพิ่นพาไอ้พ่อแม่เพิ่นสร้างเพิ่นแปลงมาร่ำรวยมาเพิ่นก็สำบายแต่ว่าเฮา คนอีสานลูกชาวนาผู้ใดยังบ่ทันได้มีก็กัดเอาบืนเอาพี่น้องอืม ครับพี่น้องซ้ำนี่แหละเนาะ ขอกราบลาพี่น้องไปแต่เพียงซ้ำนี้ขอบคุณครับ